สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ Hybrid Off Grid นะครับ ตัวนี้จากค่าย เอส อาร์ เอ็น อี นะครับ เมื่อพูดถึงคุณภาพของเครื่องแล้วก็มันจะตามมาด้วยราคาของเครื่อง มันมีหลายคอมเมนต์นะครับที่ สอบถามกันทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ว่าเอช่างทำไมเวลาผมจำหน่ายเครื่องจำหน่ายแบตทำไมมีแต่ราคาสูงๆทำไมไม่เอาราคาถูกๆมาขาย ให้มือใหม่กันบ้างเลยนะครับ ที่จริงนะครับบางคนอาจจะคิดว่าอ่าเน้นกำไรเน้นราคาขายของแพงกำไรก็ต้องเยอะกว่าก็เลยขายแต่ของแพงซึ่งที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับซึ่งขายของราคาหมื่นกว่าบาทนะครับก็ทำค่าคอมมิชชั่นหรือทำทำกำไรเนี่ยได้เท่ากันกับของราคาหมื่นสองหมื่นก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินส่วนต่างเนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นหลักสักเท่าไหร่ประเด็นหลักจริงๆว่าทำไมผมเอาของที่ค่อนข้างราคาสูงมาขายเนี่ยก็เพราะว่า ผมไม่อยากมีปัญหากับลูกค้านะครับเช่นเราขายของราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยเครื่องไฮบริดหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆหรือบางทีทุกวันนี้ไม่ถึงหมื่นก็มีเนี่ยเจ็ดแปดเก้าพันอย่างเงี้ยนะครับขายไปแล้วทีเนี้ยต้องลุ้นเสี่ยงดวงไปด้วยว่ามันจะทนไหมว่าจะใช้ได้งานใช้งานได้กี่วันเนี่ยนะครับพอเครื่องมีปัญหานะครับ มันก็จะทำให้โดยส่วนมากแล้วลูกค้าจะไม่ happy แล้วสุดท้ายแล้วผู้จำหน่ายเองผู้ขายเองกับลูกค้าก็จะมีปัญหากันนะครับถ้าเราเคลมทุกงวดเลยเนี่ยถ้าเราเคลมให้ลูกค้าเครื่องมีปัญหาปุ๊บไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เคลมอย่างเดียวเลยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยก็อาจจะขาดทุนไปเลยนะครับหรือถ้าเราเล่นแง่ไม่เคลมลูกค้าลูกค้าทำเสียเองนู่นนี่นั่นเราไม่เคลมให้นะสุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะมีปัญหากับเราเราอาจจะไม่ขาดทุนแต่เราจะเสียลูกค้าคนนั้นไปเลยนี่เป็นเหตุผลจริงๆว่าทำไมผมคัดของมาขายที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงไม่ว่าจะเป็นแบตหรืออินเวอร์เตอร์เพราะว่าผมไม่อยากจะมีปัญหากับลูกค้านะครับโดยส่วนมากเวลามีปัญหาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหรืองานขายถ้าลูกค้าไม่ happy ถ้าลูกค้าไปใช้แล้วใช้ไม่ได้มีปัญหาโดยส่วนมาก ผมจะคืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวนหรือว่าเปลี่ยนของหรือว่าเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้าเลยนะครับโดยส่วนมากผมจะทำอย่างนั้นเพื่อรักษามิตรภาพของลูกค้าไว้เพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองไว้ด้วยเพราะฉะนั้น โดยส่วนมากแล้วผมก็จะยอมขาดทุนเลยด้วยซ้ำเพื่อที่จะรักษาจุดนี้ไว้รักษาชื่อเสียงไว้มันก็เลยทำให้ผมนะครับไม่สามารถเสี่ยงได้ที่จะเอาของที่อาจจะคุณภาพ ไม่ดีมากมาขายได้เพราะว่าถ้ามีปัญหานะครับสุดท้ายมันก็เสียที่ตัวผมเองอยู่ดีนะครับเวลาลูกค้ามาซื้อเครื่องความคาดหวังของลูกค้าของเครื่องราคาแพงกับเครื่องราคาถูกเนี่ยความคาดหวังมันมีเยอะพอๆกันเลยนะครับคนที่ซื้อเครื่องราคาประหยัดไปแต่จะไม่ได้คาดหวังว่าเออเราซื้อเครื่องราคาถูกมันคุณภาพก็คงได้เท่านั้นแหละเท่านี้แหละส่วนมากลูกค้าไม่ได้คิดอย่างนี้ลูกค้าคิดแค่ว่าซื้อเครื่องไปแล้วมันจะต้องใช้ได้มันจะต้องใช้ดีมันจะต้องใช้ทนโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงราคาของต้นทุนของเครื่องเลยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยนะครับเอาที่ปลอดภัยไว้ก่อนก็ต้องเลือกเครื่องที่มีคุณภาพค่อนข้างที่จะสูงไว้ก่อนราคามันก็เลยจะสูงตามไปด้วยไม่ใช่ว่าเครื่องราคาสูงไม่ใช่เครื่องราคาแพงมันจะพังไม่เป็นมันพังเป็นเหมือนกันแต่โอกาสมันน้อยกว่านั่นเองนะครับเช่นแบตเตอรี่ที่ผมจำหน่ายอยู่ของ Max Sky เอยของ แอล วี เอฟ ยู พวกนี้นะครับคุณภาพเขาประกอบงานมาจากโรงงานนะครับ spot แบตเตอรี่มาจากโรงงาน บี เอ็ม เอส นะครับทำการจูนมาจากโรงงานนะครับแบตเตอรี่ทำการ balance มาจากโรงงานเขาคัดเซลล์นะครับทั้งค่า ไอ อาร์ ความต้านทานภายในทั้งแรงดันต่างๆกว่าที่เขาจะมาประกอบเป็นแบตเตอรี่แพ็คลูกหนึ่งได้นะครับเขาต้องผ่านกระบวนการทดสอบมาพอสมควรเพราะเป็นงานที่ประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานเพราะฉะนั้นราคาเอ่ยราคาจำหน่ายเอ่ยต้นทุนการผลิตมันสูงอยู่แล้วราคาขายมันก็สูงตามไปด้วยนะครับเมื่อราคาสูงมันก็บวกกับคุณภาพที่สูงตามไปด้วยนี่แหละนะครับพอคุณภาพสูงขึ้นนะครับความปลอดภัยก็สูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะจำจำหน่ายแบตเตอรี่หรือว่าอินเวอร์เตอร์ที่เป็นตลาดกลางๆค่อนบนขึ้นไปมันจะปลอดภัยมากกว่านะครับปลอดภัยสำหรับตัวลูกค้าผู้ใช้งานเองปลอดภัยสำหรับตัวผมที่ไม่อยากมีปัญหากับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุผลจริงๆมากกว่าที่ผมเลือกที่จะจำหน่ายอินเวอร์เตอร์หรือแบตเตอรี่บางรุ่นบางค่ายนะครับไม่ใช่เพราะว่ามันได้เงินเยอะนะครับเงินนะเป็นอีกส่วนหนึ่งเงินใครก็อยากได้นะครับแต่ว่า ถ้าได้เงินแล้วมันต้องมามีปัญหากับลูกค้าเนี่ยมันไม่คุ้มได้เท่าไหร่ก็ไม่คุ้มเสียนะครับปวดหัวกับลูกค้าเอ่ยแล้วก็ต้องมามีปัญหาปากต่อปากอีกลูกค้าอาจจะแนะนำเราไปในทางที่ไม่ดีอาจจะ feedback เราในทางที่ไม่ดีในกลุ่มในสื่อออนไลน์ต่างๆแบบนี้ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นนะก็จำเป็นนะครับลูกค้าหลายคนมาพูดคุยกันที่ร้านนะครับถามว่าทำไมไม่ขายเครื่องราคาถูกๆมีแต่แพงๆทั้งนั้นนะครับก็นี่แหละเหตุผลนะครับไม่อยากมีปัญหากันภายหลังนะครับขายกันเนี่ยขายเครื่องราคาถูกอู้ตอนซื้อ happy มากนะครับได้เครื่องราคาถูกคุยกันถูกใจถูกคอกันสนุกสนานเฮฮาพอตอนเครื่องมีปัญหามองหน้ากันไม่ติดนะครับด่ากันเลยก็มีนะผมก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับผมเพราะฉะนั้นนะก็นี่เป็นเหตุผลนะครับที่มาอธิบายให้กันฟังนะครับหลายคนเห็นคลิปผมจำหน่ายสินค้าส่งแบตเอยส่งอินเวอร์เตอร์อุ้ยมีแต่ราคาหลักหลายหมื่นราคาหลักแสนนะครับไม่ขายเครื่องถูกๆบ้างเลยอันนี้เป็นเหตุผลจริงๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะอย่ามองแค่มันเป็นเรื่องเงินมันไม่ใช่มันมากกว่านั้นนะครับเงินทองเนี่ยมันมีวิธีหามากมายหลายอย่างแต่นะครับถ้าเกิดปัญหากับลูกค้าขึ้นมาอันเนี้ยนะครับชิบหายไววอดเลยเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่จะเข้าสู่วงการนะครับโดยเฉพาะ มือใหม่นะครับ เรามีแต่เงินไม่ได้นะอ่ามีแต่เงินจะมาลงทุนซื้อเครื่องราคาถูกๆนำเข้าเครื่องราคาถูกๆ โดยที่คุณภาพไม่ได้นึกถึงพอขายออกไป เจอปัญหาก็เคลมกันชิบหายวายวอดนะครับอ่าหลายคนนะโทรมาปรึกษาผมจะเอาเครื่องเข้ามาขายนะครับ ก็ไปเอาตระกูลเครื่องราคาที่มันไม่ได้นะครับ คุณภาพมันไม่ได้สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ เคลมกันไม่หวาดไม่ไหว เจอปัญหาบ่อย ใช้งานอยู่ดีๆก็พังอย่างเงี้ย สุดท้ายถ้าเราไม่อยากเสียลูกค้า เราก็ต้องเคลมให้เขา พอเราเคลมให้เขา มันก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิด ใครที่จะเอาเครื่องมาจำหน่าย หรือใครที่อยากจะสร้างแบรนด์ ให้เน้นคุณภาพเป็นหลัก อย่าเน้นขายราคาถูก อย่าเน้นจำนวนนะครับ สุดท้ายมันไม่จบ มันเข้าเนื้อกันแทบจะทุกคนเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ